สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแก้เกมนะคะบ่ายสองโมงแล้วเรากลับมาอาจจะเจอกันเช่นเคยนะคะ แต่หลายคนที่ดูภาพรวมทั้งในส่วนของหุ้นครึ่งวันเช้าแล้วก็รวมไปถึงราคาทองคำด้วยอย่าเพิ่งปาดเหงื่อ <laughs> อย่าเพิ่งปาดเหงื่อ เพราะว่าลงมา test แนวรับกันหมดเลย แต่ว่าจะเป็นแนวรับที่ลุ้นเด้งได้หรือเปล่า คือมีเด้งนิดนึงอะแต่ว่าอยากจะลุ้นลุ้นต่อได้ไหมนะคะ ช่วงแรกเราพูดคุยกันในช่วงเล่นกับทองกับคุณวรุตรุ่งขำจาก วาย แอล จี ค่ะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าทองจะเด้งได้หรือเปล่านะ แต่ว่าแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ไม่ยอมผ่านนะคะ
<laughs> ครับการขยับขึ้นของทองคำเป็นไปอย่างจำกัดครับคุณจอยหลังจากที่ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวทองคำเริ่มเปลี่ยนมาเป็นทิศทางขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนในระยะสั้นนะครับขณะที่แนวโน้มระยะกลางราคาทองคำก็ยังมีรูปแบบของการเคลื่อนไหวในทิศทางที่แกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆซึมๆตัวลงนะครับ ทองคำยังถูกกดดันอย่างชัดเจนครับหลังจากที่ทางดอลลาร์สหรัฐทะยานหรือแข็งค่าขึ้นขึ้นมาเหนือระดับ เก้าสิบสี่ ดอลลาร์นะครับแล้วก็ดอลลาร์ยังมีลักษณะของการทรงตัวอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดในรอบ แปด สัปดาห์ครับการที่ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าอย่างชัดเจนก็ทำให้ทองคำซึ่งเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับมีลักษณะหรือรูปแบบของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงครับวันนี้เองดอลลาร์ก็ยังมีลักษณะของการแข็งค่าต่อนะครับทองคำก็เลยมีลักษณะของการอ่อนตัวและปรับฐานลงจนหลุด ระดับต่ำสุดของวันจันทร์ที่ผ่านมาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับระหว่างวันเนี่ยราคามีลักษณะของการปรับฐานและอ่อนตัวลงไปแตะระดับต่ำสุดใกล้ๆกับในส่วนของโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแล้วก็เริ่มเห็นการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแต่ราคาก็ยังอยู่ต่ำ หรือกว่าในส่วนของระดับต่ำสุดของ low วันจันทร์บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับสัญญาณหรือทิศทางดังกล่าวครับก็สะท้อนให้เห็นครับว่าแรงขายในตัวตลาดทองคำยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับขณะที่นักลงทุนยังเลือกที่จะถือครองดอลลาร์สหรัฐหลังจากประธานธนาคารกลางสหรัฐคุณเจอโรมพาวเวลมีการออกมาแสดงท่าทีถึงความเชื่อมั่นต่อทิศทาง แนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐครับ อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าโจโรมพาวเวลเองยังมีท่าทีที่ค่อนข้างสงวนนะครับในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติม แล้วก็การแถลงการต่อสภาคองเกรส ซึ่งเป็นวันแรกใน สาม วันสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ คุณเจอโรมพาวเวลเองก็ยังมีลักษณะของการกล่าวสุนทรพจน์เป็นไปตามสคริปต์หรือว่าเป็นไปตามในส่วนของแถลงการที่ร่างเอาไว้ แล้วก็มีการส่งแถลงการดังกล่าวให้นักข่าวก่อนนะครับ
อืม
แม้ว่าประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวจะเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือซึมซับข่าวเอาไว้นะครับ แต่การที่ประธานเฟดมีท่าทีระมัดระวังในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมครับ ก็ทำให้นักลงทุนยังเลือกที่จะกล้าเข้าไปลงทุนในตัวดอลลาร์สหรัฐหรือถือครองดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้ดอลลาร์ก็ยังได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจนจากการร่วงลงของสกุลเงินปอนด์และก็สกุลเงินยูโรนะครับ สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในฝั่งยุโรปมีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ ล่าสุดตัวประตัวนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษครับ ก็มีการออกมาประกาศในส่วนของมาตรการคุมเข้มหรือการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ มาตรการของนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันอาจจะมี การคุมเข้มในส่วนของการเว้นระยะห่างทางสังคมนานถึง หก เดือนนะครับ ประเด็นดังกล่าวทำให้ความวิตกกังวลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจในกลุ่มยูโรโซนที่มีสถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่อยู่แล้ว และอังกฤษเองก็ยังคงมีความเสี่ยงจากประเด็นการเบรกซิตด้วยนะครับทำให้แนวโน้มหรือสถานการณ์ของทิศทางปอนด์กับยูโรเนี่ยยังคงถูกกดดันแล้วก็เป็นลักษณะของการปรับตัวลง ซึ่งพอปอนด์กับยูโรอ่อนตัวลงหรือปรับตัวลงนะครับ ก็เป็นหนุนให้ดอลลาร์มีทิศทางที่สดใสมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งนี้นะครับในช่วงบ่ายวันนี้เองเพิ่งมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนตอนเอ่อ ประมาณบ่ายโมงเป็นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นของฝั่งทางฝั่งเยอรมนีนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ด้วยนะครับ ทางนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะอยู่ที่ระดับลบ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แต่พอมีการเปิดเผยออกมาจริงๆเนี่ยตัวเลขดันกลับไปที่ระดับลบ หนึ่งจุดหก นะครับ ทางนี้เนี่ยเยอรมนีถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับ ข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนที่มีทิศทางหรือแนวโน้มที่แย่กว่ามีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับมากดดันตัวทองคำแล้วก็ส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณที่สดใสมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ครับ
อืมค่ะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อวานใครที่เด้งขึ้นมาแล้วชนแนวต้านแล้ว short ลงมานะคะ แน่นอนว่าตอนนี้ก็คือใกล้ๆกับจุดที่จะเป็นจุดในการแบ่งในการทำกำไรแล้วส่วนหนึ่ง ถ้าถ้าจะ hold position ต่อได้ไหมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ปิด position ไปก่อน เพราะว่ามันก็เป็นจุดในการที่เป็นแนวรับสำคัญเหมือนกันค่ะ
ครับถ้าถ้าเราดูในระยะกลางครับคุณโสภาเราจะเห็นทิศทางโมเมนตัมของตัวทองคำเป็นรูปแบบของของ sideway down นะครับโดยการเชื่อมระดับสูงสุดแต่ละจุดเข้าหากันแล้วก็เชื่อมแนวรับระดับต่ำสุดแต่ละจุดเข้าหากันทั้งนี้เนี่ยราคาหลุดกรอบที่เป็น channel ที่หนึ่งกับ channel ที่สองลงมาในระยะกลางนะครับเรามองว่าราคาอาจจะมีแนวโน้มอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อหากรอบหรือ channel สุดท้ายหรือเป็นแนวรับสุดท้ายนะครับก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่ง หนึ่งหกแปดสอง ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญครับแล้วก็เป็นระดับต่ำสุดของเดือนเมษของเดือนสิงหาคมด้วยนะครับระดับดังกล่าวอาจจะต้องจับตาราคาทองคำอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่าหากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาแล้วสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ได้นะครับเราก็ประเมินว่ายังมีแนวโน้มที่ราคาจะมีการ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะได้เห็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นถ้านักลงทุนที่เป็นการลงทุนระยะสั้นหรือเป็นลักษณะของการเล่นรอบนะครับเรายังแนะนำว่าสำหรับคนที่มีสถานะขายอยู่อาจจะทยอยปิดสถานะบางส่วนก็ได้หรือปิดสถานะมากหน่อยหากราคาอ่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุดแนวรับระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ถ้ายังไม่ได้มีสถานะเราแนะนำว่าหากดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้นนะครับเรายังแนะนำให้เปิดสถานะขายในส่วนของแนวต้านในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคามีลักษณะของการแกว่งตัวในลักษณะของการซึมซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงก็ยังมี gap หรือมีกรอบให้ทำกำไรได้ในระดับ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญทีเดียวครับ
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้ต้องบอกว่าท่าทีของประธานเฟดดูจะแตกต่างจากประธานเฟดท่านอื่นๆนะคะ ก็คือไม่ต้องตีความไม่ต้องอะไรแจกให้ดูก่อนเรียบร้อยเลย คืนนี้จะมีอีกจะมีอะไรที่เหนือความคาดหมายไหมคะ หรือว่าเอาล่ะทุกคนก็คิดว่าก็น่าจะเหมือนกับเมื่อวานนี้แหละ
ครับเบื้องเบื้องต้นครับนักลงทุนคาดการณ์กันนะครับแล้วก็จากในรอบที่ผ่านผ่านมาที่มีการแถลงการหรือเป็นการ testify นะครับในส่วนของนโยบายการเงินของเฟดต่อสภาคองเกรสโดยปกติแล้ววันที่สองวันที่สามจะไม่ได้มีการส่งสัญญาณที่เปลี่ยนแปลงไปจากวันแรกครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ตลาดโฟกัสหรือจับตาจริงๆก็คือการแถลงการในวันแรกนะครับว่าท่าทีของเฟดจะมีทิศทางหรือมีแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงจากสคริปต์หรือจากร่างแถลงการที่มีการส่งให้สื่อมวลชนหรือเปล่านะครับแต่ก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่มีการผิดแปลกไปจากที่มีการคาดการณ์เอาไว้มากนักครับอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรายังแนะนำว่าอาจจะจับตาดูการออกมาแสดงท่าทีของประธานเฟดท่านอื่นๆอย่างเช่นคืนนี้เองจะมีนางลอเรส นางเอ่อลอเรสตาเมสเตอร์นะครับเป็นประธานเฟดคลิฟแลนด์ก็ออกจะมีการออกมากล่าวแถลงการซึ่งนักลงทุนก็ยังคงจับตาดูท่าทีหรือแนวโน้มการกำหนดนโยบายการเงินของเจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดในสาขาต่างๆพอสุดท้ายแล้วเนี่ยในการโหวตหรือในการลงคะแนนเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐก็จะมีความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดสาขาต่างๆที่แสดงความเห็นด้วยนะครับรวมทั้งนักลงทุนยังมีการคาดการณ์ครับว่าการที่เจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดสาขาออกมาแสดงความเห็นหรือมุมมองในลักษณะต่างๆเนี่ยเป็นการกุยทางหรือเป็นการปูทางให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดสามารถดำเนินมาตรการการเงินโดยที่ตลาดอาจจะไม่มีลักษณะของการอาจจะไม่ได้มีความตกใจมากนักนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนใช้ในการชี้นำทิศทางและก็แนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในระยะถัดไปครับ
ค่ะ นี่เป็นในส่วนของทองคำนะคะ มาดูกันต่อที่ เซ็ต ห้าสิบ Future แปดร้อยสอง จะจะเรียกว่าเอาอยู่ไหมคะ หลุดไปแป๊บหนึ่งเรารีบเด้งกลับ
ครับ ทิศทางตัว เซ็ต ห้าสิบ Net Future นะครับต้องบอกว่า เอ่อเราหวังว่าอาจจะเห็นจังหวะการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นแต่ก็มีลักษณะของการ แทบจะไม่มีการฟื้นตัวขึ้นเลยครับคุณจอยเปิดตลาดปรับฐานอ่อนตัวลงแล้วก็ตลาดมักจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งนี้เนี่ยเราหากเราดูการเคลื่อนไหวของตัวซีรีส์ U นะครับในสัปดาห์นี้วันจันทร์อังคารรวมทั้งวันนี้เป็นวันพุธด้วยครึ่งวันนะครับดัชนีมีลักษณะของการปรับตัวหรืออ่อนตัวลงทั้งสามวันเลยนะครับแล้วก็หากเทียบจากต้นสัปดาห์เนี่ยดัชนีมีลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาแล้วประมาณ ยี่สิบห้า จุดนะครับโดยหากเทียบจากต้นเดือนกันยายนครับดัชนีมีลักษณะของการพักฐานหรือปรับตัวลงมาจากต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยประมาณ สี่สิบเจ็ด จุดนะครับถือว่าดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาค่อนข้างมากครับ อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นในส่วนของแรงขายที่เบาลงแต่ก็ยังไม่ได้มีแรงซื้อหรือมีปัจจัยบวกใหม่ๆที่จะกลับเข้ามาสนับสนุนหรือดันให้ดัชนี rebound ขึ้นนะครับขณะที่ในช่วงเช้า หุ้นในกลุ่มพลังงานหรือกลุ่มน้ำมันก็มีลักษณะของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงตามทิศทางราคาน้ำมันดิบตลาดโลกนะครับหากไปจับตาดูการเคลื่อนไหวของตัวน้ำมันดิบในวันนี้เองก็ยังพบว่ามีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ดังกล่าวก็เลยทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ ยังมีลักษณะของการอ่อนตัวลงหรือซึมซึมตัวลงได้นะครับอย่างไรก็ตามครับหากเราใช้ปัจจัยทางด้านเทคนิคมาวัดหรือดูทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำนะครับเราจะพบว่าราคาอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาเข้าใกล้กรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางของ sideway down ในระยะกลางค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยหากดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่ออาจจับตา แนวรับก็คือโซน แปดร้อย จุดนะครับ ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ด้านล่าง แล้วก็แนวรับถัดไประดับ แปดร้อย เอ่อ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จุด เจ็ดแปดเก้า เนี่ยจะถือว่าเป็นฐานของดัชนีในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ ที่ดัชนีสามารถ ทรงตัวแล้วก็มีลักษณะของการทิ้งตัวหรือย่อตัวลงมารักษาระดับเอาไว้ได้ก่อนที่เทรนของดัชนีในช่วงปลายเดือนเมษาและก็ต้นเดือนพฤษภาจะไปเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่ระดับแนวรับระดับดังกล่าว ถือว่าเป็นโซนสำคัญ ถ้านักลงทุนที่มีสถานะขายอยู่ อาจดูทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคตลาดหุ้นในต่างประเทศประกอบนะครับ ถ้า ทิศทางตลาดหุ้นในต่างประเทศไม่ได้ลงมากนัก ทิศทางราคาน้ำมันเริ่มขยับหรือฟื้นตัวขึ้น เรายังแนะนำคนที่มีสถานะขายทยอยเข้าซื้อคืนนะครับ เพื่อปิดสถานะทำกำไร เนื่องจากแกปหรือการปรับฐานลงต่อของดัชนีอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดครับ นอกจากนี้แล้ว หากดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้นนะครับ อาจจับตาดูแนวต้านระดับ แปดร้อยสิบเจ็ด แปดร้อยสิบแปด จุด ซึ่งเคยเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หากดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้นยังไม่ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าว เรายังแนะนำสามารถเสี่ยงเปิดสถานะขายเล่นตามเทรนได้นะครับ โดยสถานะขายจะมีจุด stop loss หรือตัดขาดทุนที่กรอบ channel ทิศทางขาลงสั้นๆ หรือเป็นกรอบ channel แรกนะครับ บริเวณ แปดร้อยยี่สิบห้า จุด ก็เป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุนไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับวันนี้ในส่วนของผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามตลาดคาดการณ์นะครับ แต่สิ่งที่กนง.มีการเปิดเผยออกมาก็คือการคาดการณ์ตัว จี ดี พี ปี หกสาม มีการปรับคาดการณ์ลดลงนะครับ จากลดลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือลบ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมุมมองเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศที่ดีกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ในช่วงก่อนหน้า ก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาพยุงในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในส่วนของตัว ซี ดี ยู ได้บ้างครับ
ค่ะ ได้คุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่างน้อยๆเรามีข่าวดี อย่างน้อยๆคุณแชมป์รายงานมานะคะ ว่ากนง.มีมติคง